สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ และวันนี้นะครับ ก็จะมาชี้แจงเกี่ยวกับ ซีรีส์ One Piece นะครับที่ผมกำลังทำอยู่ล่าสุดนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะมากนะฮะในซีรีส์นี้ไม่ว่าจะเป็น add-on มันบั๊กเอยอะไรเอยแบบนี้นะครับ ด้วยความที่เซิร์ฟมันถูกสร้างมา นานแล้วนะครับ มันก็เลยกินพื้นที่ด้วยอะไรด้วยนะ มันทำให้มัน lag นะฮะ เกิดอาการกระตุกนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ผม cast เกมได้ไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะฮะ มันทำให้ผมหมด feel ในการเล่นนะฮะ ก็เลยแบบว่ามันไม่อินกับการที่เราเล่นไปแล้วอ่ะ ก็คือเราไม่อินกับเกมแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าเราน่าจะจบซีรีส์นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ โดยที่เราทำเป้าหมายที่ตั้งไว้ไม่สำเร็จนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ซีรีส์นี้ผมหมดไฟจริงๆนะท่านผู้ชม ด้วยความที่ add-on มันเวอร์ชันเก่าอะเนาะ แล้วเราก็รู้หมดเลยว่าแบบมันมีผลปีศาจอะไรบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย อัปเดตอะไรบ้างอะไรบ้างอย่างงี้ เพราะมันเป็นเวอร์ชันที่ 26 นะฮะ และล่าสุดนี้รู้สึกจะเป็นเวอร์ชัน30 กว่าๆแล้วนะฮะ 31 อะไรเงี้ยมั้ง หรือ 32 ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับ ก็สำหรับ ซีรีส์นี้ผมต้องประกาศตรงนี้เลยว่าต้องขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวยังไงก็ผมอาจจะทำซีรีส์ One Piece อีกซีรีส์หนึ่งนะฮะ แต่เป็นซีรีส์ที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้นะครับ ซีรีส์เนี้ยเวลาผมใช้ผลปีศาจใช่ป่ะ เช่นผลหนวดดำอะไรแบบนี้มันจะบั๊ก มันจะทำให้แบบ มันดูขัดตายังไงไม่รู้นะท่านผู้ชม ก็นั่นแหละฮะ นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลใช่ไหม แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลก็คือผมหมดไฟในการเล่นนั่นเองนะ ก็ด้วยความที่มันขาดช่วงขาดตอนนะมันก็เลยแบบว่า ไม่รู้จะแบบเอาความรู้สึกยังไงมาเล่นแล้วอะไรแบบนี้ ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับ มันหมดไฟนะฮะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ ที่สำคัญนะครับ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ และก็อย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะฮะ ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างอะไรบ้างก็ติดชมกันได้นะครับ ไปนะครับ บ๊ายบาย